Hi everyone สวัสดีครับครูชื่อครูวิทยาศรีสร้อยนะครับโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี ครั้งก่อนครูสอนเรื่อง job ไปแล้วใช่ไหม job and career นะครับjobs and career ก็เกี่ยวกับอาชีพเนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมาลงที่ grammar ลองดูซิว่าเป็นยังไงเอ่ย เรียนไวยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับ have to กับ must นั่นเองนะครับ have to กับ must จะมีความต่างยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ แปลว่าต้องทั้งสองคำเลย โอเค มาดูการใช้เลยนะครับ การใช้อันดับแรกเลยนะครับ must นะครับ must จะใช้ในกรณีไหนเอ่ย ใช้ในกรณีที่ผู้พูดก็คือตัวเราเนาะ เป็นผู้พูดที่รู้สึกว่าต้องทำสิ่งนั้นนะครับ ต้องทำสิ่งนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ มันเป็นเหมือนแบบว่า commitment ของเราใช่ไหมว่าเออฉันจะต้องทำให้ได้นะ ตัวอย่างเช่นว่าจะสอบแล้วนะสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านหนังสือแล้วนะครับ จะต้องใช้เป็นแบบว่า I must นะครับ I must reading I must read a book อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะอะไร because next week I have an exam อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค โครงสร้างของมันคืออะไร ถ้า must เนี่ยนะครับ must นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เป็น modal verb นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะครับ โครงสร้างคืออะไรเอ่ย ประธานคืออะไรบ้าง ใช้ได้กับสรรพนามทุกคำเลย อันนี้เราจะไม่แยกเลยนะครับ he she it I you we they หรือว่าชื่อเฉพาะ John Jane อะไรก็ว่าไป หรือว่า 2 คนขึ้นไป ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วยคำว่า must นะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยานั่นเองนะครับ กริยาในที่นี้ก็คือจะเป็นกริยาช่องที่ 1 ที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นคือ verb infinitive นั่นเอง เช่นคำว่ากินนะครับ eat ก็ eat นะครับ ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องผันนะครับคำว่า do ก็ do ได้เลย ไม่ต้องเติม es อันนี้เขาเรียกว่า verb infinitive นะครับ ก็คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูป โอเค โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับอ่ะ อันนี้ครูให้ดูว่า be careful be careful คืออะไรเอ่ย ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องอะไรเอ่ย the main verb ก็คือกริยาหลักเนี่ย is without to มันจะไม่มี to ไม่มีคำว่า must to นั่นเองนะครับอ่ะโอเค ตัวอย่างเช่นคำว่า we must นะครับ we must wear our school uniform นั่นเองนะครับ เราต้องใส่อะไรครับ ชุด uniform unique คืออะไรเอ่ย เป็น unique นั่นเองนะครับ ชุดนักเรียนมาโรงเรียนถูกไหม จะไม่มีคำว่า to นะครับจำให้ได้นะครับอ่ะคำว่า must ตัวนี้ก็คือเป็นกริยาช่วยตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับ โอเค ตัวอย่างนะครับ I must go to the hospital ก็คือเป็นความรู้สึกของเราเนาะนะครับว่าอาจจะปวดท้องหรือเปล่านะครับเรารู้สึกว่าไม่สบายนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไงฉันต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมนะครับมันเป็นอะไรเอ่ยเป็นความคิดของเราเองนะครับที่ว่าต้องไปเพราะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเลยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับโอเคอันนี้เกี่ยวกับการใช้ I เนาะนะครับเกี่ยวกับตัวเราเองหมดเลยเดี๋ยวครูจะให้ดูเรื่อยๆนะครับI must stop smoking ฉันต้องเลิกสูบบุหรี่แล้วอันนี้เป็นตัวเองเป็นตัวเรานะครับที่ต้องเลิกเองถูกไหมนะครับต่อไปนะครับ I must finish this work today นะครับ I must finish this work today ก็คือฉันต้องทำงานนี้ให้มันเสร็จวันนี้นะมันเป็นเหมือนการตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราจะต้องทำให้ได้นะครับเสร็จไม่เสร็จอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วเป็นไงก็ต้องเสร็จถูกไหมนะเพราะเราตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับใช้ must นะครับเพราะว่าตัวเราคิดเองว่าเราจะต้องทำให้มันเสร็จวันนี้นะครับโอเค I must go to supermarket today because cosmetic sale finishes today เขาบอกว่าอะไรเอ่ยประโยคบอกว่าฉัน ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ใช้ must เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าเครื่องสำอางมันลดราคาวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องรีบไปอะไรอย่างนี้ก็เป็นเหมือนบอกตัวเองนะครับต่อไป I must get up early tomorrow จะต้องตื่นนอนเป็นไงเอ่ย early early แปลว่าเช้าตรู่เลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเอ่ย there are a lot of things นะครับ there are lots of things ก็คือมีหลายอย่างเลยที่จะต้องทำใช่ไหม I want to do พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้านะใช้ must เพราะว่าคิดว่าต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะได้ทำอะไรแบบหลายๆอย่างที่อยากจะทำถูกไหมตัวอย่างประธานตัวอื่นเนาะนะครับนอกจาก I แล้วเรามาดูซิ he must do his homework ทำไมถึงเป็น must ล่ะนะครับลองดูซิถ้าเป็นคนอื่นบอกเรานะครับเหมือนกับออกคำสั่งนะครับเราใช้แบบ must เลยนะครับ you must do his homework he must do his homework เขาจะต้องทำการบ้านนะครับอาจจะเป็นครูหรือพ่อกับแม่นะครับประโยคนี้ล่ะ he mustn't sleep in class ตอนนี้ครูบอกแน่นอนว่าอย่ามาหลับในคลาสนะครับอันนี้ตำรวจนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเชื่อเวลาเราแบบจะใส่ helmet คืออะไรเอ่ยหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตำรวจหรือบุคคลอื่นนี่เราจะเชื่อเหลือเกินเนาะ she must wear a helmet นั่นเองเขาบอกว่าเธอจะต้องใส่อะไรเอ่ยใส่หมวกกันน็อกนะอันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับโอเคเราดูคำว่า must กับ mustn't นั่นเองนะครับถ้าเป็นในส่วนของ must ตัวนี้เป็น obligation ก็คือเป็นแบบในเชิงของข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างเช่น she must be in bed because she has the flu เป็นไข้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นจะต้องไปนอนนะครับตัวอย่างที่2คืออะไรเอ่ย Jack must brush his teeth before going to bed จะต้องแปรงฟันก่อนนะถ้าไม่แปรงฟันปัญหาตามมาคืออะไรเอ่ยฟันผุอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบผลกระทบนะครับมีผลตามมาอีกฝั่งหนึ่งคืออะไร mustn't Peter mustn't sleep during the class นะครับอาจจะเป็นคำสั่งที่ครูออกคำสั่งว่า ต้องไม่หลับในห้องนะครับ or you mustn't smoke นะครับคุณต้องไม่สูบบุหรี่มันก็คือเป็นที่ห้ามนั่นเองนะครับเป็น prohibition นั่นเองนะครับบางทีเราจะเห็นในเวลาเราขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยหรือไปในที่สาธารณะหรือห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีป้ายห้ามอยู่นะครับ you mustn't smoke นั่นเองนะครับห้ามสูบบุหรี่นั่นเองโอเคต่อไปนะครับเรามาดูตรงการใช้เนาะเนื้อหาตรงที่เป็น mustn't นั่นเองนะครับมาจากคำว่าอะไรเอ่ย must บวกกับ not นั่นเองนะครับเวลาเขียนเป็นประโยคปฏิเสธใส่แค่ not หลัง must ได้เลยนะครับmustn't ก็คืออะไรต้องไม่ซึ่งเป็นกฎหรือบังคับว่าห้ามทำนะครับโครงสร้างคืออะไรนะโครงสร้างก็ประธานทุกตัวได้เลยนะครับตามทุกตัวได้เลยก็ใส่ mustn't เข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วย verb infinitive นะครับ verb infinitive คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับโอเคลองยกตัวอย่างนะครับ you mustn't drink if you are going to drive เช่นเรากำลังจะขับรถเนี่ยเราใช้คำว่า mustn't ได้แน่นอนเพราะอะไรคุณต้องไม่ดื่มเหล้าถ้าคุณจะขับรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะอาจจะผิดกฎหมายกฎจราจรด้วยถ้าไปในท้องถนนนะครับอาจจะโดนปรับเงินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเป่าแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับ you mustn't take photo here นะครับเป็นข้อห้ามเหมือนกันว่าคุณต้องไม่ถ่ายรูปในที่นี้นะครับอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์ museum อะไรอย่างนี้นะครับเวลาที่เราถ่ายรูปอาจจะไปทำลายภาพนั้นให้มันเสื่อมลงอะไรอย่างนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ต่อไปนะครับ you mustn't cross the road when there is the red light เราจะต้องไม่ข้ามถนนนะเมื่อมีสัญญาณไฟสีแดงถูกไหมนะครับมันเป็นอันตรายอยู่แล้วว่าให้จอดก็คือจอดให้หยุดก็คือหยุดนะครับโอเค In football you mustn't touch touch แปลว่าอะไรเอ่ย touch แปลว่าสัมผัสถูกไหม touch the ball with your hands นะครับแน่นอนว่าถ้าโดนมือก็อาจจะฟาวล์ตามกติกาของฟุตบอลไปเลยนะครับอันในกีฬาฟุตบอลเนี่ยคุณจะต้องไม่ให้มือของคุณไปสัมผัสโดนกับลูกบอลแน่นอนถูกไหมนะครับว่าเป็นกฎของกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วโอเคนะครับทีนี้คุณจะให้เราลองดูซิว่าเราจะเติม must กับ mustn't ถูกไหม What must you do and what mustn't you do for a healthy and happy life? Complete the sentences below with must or mustn't อย่าลืมว่า must เป็นยังไง mustn't เป็นยังไงนะครับลองทบทวนซิที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับลองดูเลยแล้วกันนะครับข้อแรก you get lots of exercise exercise เป็นไงเอ่ย you must get lots of exercise นะครับต่อไปข้อที่ 2 smoke cigarettes มีคำว่า smoke ด้วยอันนี้เป็น negative หรือเปล่าเป็นในทางที่เป็นแบบทางลบไหมเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อห้ามถูกไหม you mustn't smoke cigarettes นั่นเองนะครับ cigarette แปลว่าอะไรเอ่ยบุหรี่นั่นเองนะครับก็คือคุณต้องไม่สูบบุหรี่นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่ 3 you อะไรดี have some good friends คุณ ต้องมีเพื่อนที่ดีไม่ใช่เป็น mustn't นะถ้า mustn't คือคบเพื่อนที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ล่ะ relax sometimes. You must relax sometime คุณต้องแบบมีเวลาที่แบบ relax บ้างนะ เป็นบางครั้งบางคราวก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 คืออะไรเอ่ย sleep all day. All day คืออะไร ทั้งวันเลยนอนได้ไหม You mustn't sleep all day นะครับ คุณต้องไม่นอนทั้งวันเลยนะครับ แสดงว่าว่างงานใช่ไหมถ้านอนทั้งวัน โอเค ต่อไปข้อที่ 6 ครับ Eat lots of vegetables อันนี้คือกินผักเยอะๆ ถ้าเป็นในทางบวกถูกป่ะ positive จะต้องตอบอะไรดี Must นั่นเองนะครับ You must eat lots of vegetable นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 ครับ You get angry easily ต้องโกรธง่ายไหมต้องโกรธง่ายไหมครับ You mustn't get angry easily นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ You watch too many hours of TV ต้องดูทีวีหลายชั่วโมงไหม อันนี้เป็นข้อบังคับว่าต้องดูหรือต้องไม่ ข้อที่ 8 ตอบอะไรดี You mustn't watch too many hours of TV จะต้องไม่ดูทีวีแบบหลายชั่วโมงจะเกินไปนะอาจจะทำให้สายตาสั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 9 stay up very late at night stay up very late at night ตัวนี้สมควรทำไหม สมควรหรือไม่สมควร mustn't นั่นเองนะครับ mustn't นะครับ ต้องไม่แบบว่านอนดึก ต่อไปข้อที่ 10 ครับ You get enough sleep จะต้องนอนอย่างเพียงพอ You must get enough enough แปลว่าเพียงพอ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ move มาที่ ประโยคนะครับ ลองเรียงประโยคดูซิ Water and care the plants ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ข้อแรก You must water and care the plants คุณต้องรดน้ำแล้วก็ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ โอเค อันนี้เป็น positive เนาะทางบวกนั่นเอง ต่อไปลองเดาจากภาพ recycle your rubbish into paper, glass and plastic containers เราจะต้องจัดการกับขยะยังไงดี You must recycle. Recycle ก็คือการไปทำให้มันแปรสภาพแล้วก็เอามาใช้นะครับ จากวัสดุที่เหลือใช้นะครับอ่ะ your rubbish into glass, paper and plastic containers นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับคำว่า containers ก็คือเป็นกล่องนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ มีคำว่า throw ด้วย throw แปลว่าอะไร ขว้างหรือปานั่นเอง rubbish นะครับ ก็คือขยะนั่นเองนะครับ on the floor พื้น ลองแต่งประโยคสิ You mustn't ฝั่งนี้จะมาทางปฏิเสธแล้วนะครับ เป็นคำสั่งแบบข้อห้าม ถูกไหมนะครับ You mustn't throw rubbish on the floor คุณต้องไม่ทิ้งขยะที่พื้นนะครับ อะไรอย่างนี้อาจเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับต่อไปนะครับ อันนี้เห็นสัญลักษณ์แล้วน่าจะพอรู้เนาะนะครับ smoke at all มีสถานที่ให้ดูด้วยตั้งหลายที่เลยถูกไหมนะครับไม่ว่าจะเป็น theater นะครับ market นะครับ อาจจะเป็นโบสถ์นะครับเป็น church เป็นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยที่เป็น public place นั่นเอง สถานที่แบบที่สาธารณะเขาห้ามสูบบุหรี่ทั้งนั้นเลยถูกไหมเป็นห้องสมุดอะไรอย่างนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับ นี่คือข้อห้ามลองเขียนประโยคซินะครับ You mustn't smoke at all. At all คือทุกที่เลยนะครับ ที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือ you mustn't smoke at all คุณต้องไม่สูบบุหรี่ในทุกๆสถานที่เลยที่พูดมาเมื่อกี้นะครับโอเค อันนี้เป็นแบบเผาไฟเลยเผาขยะที่ไหนเอ่ย fire fire ก็คือแปลว่าเผาไฟนั่นเองนะครับ หรือว่าก่อกองเพลิงอะไรอย่างนี้ โอเค things in the street นั่นเองนะครับลองแต่งประโยคซิ You mustn't fire things in the street คุณต้องไม่เผาขยะถูกไหมนะครับ ไม่เผาขยะบนถนนนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมเขาห้ามอยู่แล้วนะครับ อาจจะถูกจับถูกปรับอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือข้อห้ามนะครับโอเคทีนี้นะครับเรามีเวลานิดเดียวเนาะมีเวลาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ครูจะให้เราดูในโครงสร้างนี้นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนักเรียนหลายคนน่าจะพอทำได้อยู่แล้วถูกไหมเรา move มาที่เรื่องของ have to นะครับ ถ้าเป็นประโยคธรรมดาเป็นยังไงประธานนะครับ มันจะมีคำว่า have to กับ has to นั่นเอง ถ้า has to นะครับ ใช้กับเอกพจน์ยกตัวอย่างเช่น he has to travel, she has to travel อ่ะ it has to travel แต่ถ้าเป็นในส่วนของพหูพจน์ก็จะเป็น we have to they have to ถูกไหมถ้าเป็นปฏิเสธนะเอาอะไรมาช่วย เอา verb to do มาช่วย เราใส่เป็น don't แล้วก็ตามด้วย have to แล้วก็ถ้าเป็นเอกพจน์เราก็ใช้เป็น doesn't have to นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนะครับ เราลอง move มาที่เป็นคำถามเนาะแบบ yes no question ก็จะเอา do หรือ does ขึ้นก่อนถูกป่ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยประธานนะครับ ประธานคืออะไร ถ้า do เราก็ใช้เป็น I you we they ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น does ก็ต้องเป็น he she it หรือชื่อเฉพาะเนาะ แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ยกริยานะครับตามด้วยกริยาในที่นี้ก็คืออะไร have to นั่นเองนะครับ ประโยคก็จะเป็น does she have to travel เราใช้ have หมดเลยนะครับว่าเป็น verb to have เราจะไม่เป็น does she has to นะ เพราะมันเป็น verb to have ถูกไหมครับไม่ใช่แบบ does she has ไม่มีนะครับใช้ให้ถูกด้วยนะครับโอเค ถ้าใช่ก็ตอบว่าใช่นะครับ yes she does นั่นเองนะครับอ๋อ no she doesn't นะครับ อันนี้น่าจะไม่ยากนะลองดูซิว่า have to เนี่ยใช้ยังไง have to นะครับใช้ในกรณีที่สถานการณ์มันเป็นตัวบังคับอ่ะให้เราแบบว่าจำเป็นต้องทำอันนี้จะใช้คำว่าจำเป็นถูกไหมแต่ถ้าเป็น must เมื่อกี้คืออะไรจำได้ไหมครับ must จะเป็นแบบว่า feeling นะนั่นคือความรู้สึกของเราที่แบบว่ามี commitment กับตัวเองว่าเออฉันต้องทำให้ได้นะครับเหมือนเราตั้งเป้าไว้นะครับแต่ตอนนี้จะเป็นแบบว่าจำเป็นต้องทำซึ่งเราอาจจะไม่อยากทำอ่ะแต่ว่ามันเป็นกฎหรือข้อบังคับให้แบบให้ทำตาม โครงสร้างคืออะไร โครงสร้างตัวนี้ก็จะต้องมีประธานครูจะแยกให้ว่าเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นะครับ แน่นอนถ้าเป็นพหูพจน์คืออะไรครับ เป็นกลุ่มคำเหมือนเดิมนะครับ you we they นะครับ you we they หรือว่า 2 คนขึ้นไป A and B อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเป็น have to อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ตามด้วย verb infinitive แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอกพจน์นะครับเหมือนที่เราดูตอนนี้นะครับประธานตามด้วยอะไรครับ he she it ในนี้ครูใส่ชื่อคำว่า John เข้าไป John ก็คือเป็นชื่อเฉพาะเนาะนะครับบวกด้วย has to แน่นอนถ้าเป็นเอกพจน์เราจะใช้ has to นะจำให้ได้นะครับบวกด้วยอะไร verb infinitive นั่นเองนะครับก็คือกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับคือกริยาช่องที่ 1 มาดูตัวอย่างนะครับ She has to go to the hospital เธอต้องไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับต่อไป he has to stop smoking นะครับเขาจำเป็นจะต้องเลิกสูบบุหรี่ถูกไหมนะครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของแบบว่าหมออาจจะบอกนะครับว่าสั่งให้เลิกสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคต่อมานะครับถ้าเป็นในส่วนของพหูพจน์ที่ครูเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนาะนะครับประธานก็คือเป็นพวกในส่วนของ I you we they แล้วก็2คนขึ้นไปถูกไหมตามด้วย have to นะครับแล้วก็ตามด้วย verb infinitive นั่นเองนะครับกริยาที่มันไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับโอเคยกตัวอย่าง I have to stop smoking นะครับตัวอย่างที่ 2 I have to go to supermarket today because my mom asked me to buy something อันนี้แบบว่าฉันต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้อ่ะเพราะว่าแม่เป็นไงเอ่ยแม่บอกให้ซื้อของบางอย่างให้นะครับอาจจะเป็นแม่ขอร้องอะไรอย่างนี้นะครับประโยคถัดมานะครับ doctors sometimes have to work on Sunday นะครับบางครั้งเนี่ยบรรดาคุณหมอทั้งหลายแหล่เนี้ยก็ต้องแบบทำงานในวันอาทิตย์ เช่นตอนนี้เป็นช่วงของโควิดถูกไหมครับคุณหมอก็ต้องแบบทำงานหนักมากนะครับกับพยาบาลตอนนี้นะครับก็ต้องเอาใจช่วยหน่อยเนาะต่อไปนะครับมาดูนะครับคำว่า don't have to กับ doesn't have to อันนี้เป็นในส่วนของประโยคปฏิเสธนะครับถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธทำยังไง ต่างกันนะกับคำว่า must นะครับ must เราก็จะเป็น mustn't ได้เลยนะครับเราเติม not นะหลัง must ได้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของ do หรือ does เนี่ยก็ต้องเอามาช่วยในส่วนของ have to นั่นเองนะครับถ้าเอกพจน์ก็เป็น doesn't have to ถ้าพหูพจน์เราก็ใส่เป็น don't have to นะครับจำได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดูตัวอย่างก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกพจน์เนาะนะครับ He doesn't have to wear a suit to work but he usually does นะครับเขาไม่จำเป็นจะต้องใส่สูทไปทำงานก็ได้นะครับ แต่เขาก็ใส่ไปเป็นปกตินะ ประมาณนี้เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ She doesn't have to hurry but she mustn't be late คุณไม่จำเป็นจะต้องรีบก็ได้นะ แต่ว่าคุณห้ามสายนะ อันนี้เป็นในส่วนของข้อห้ามเนาะนะครับ mustn't โอเคนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพหูพจน์ I don't have to clean my room every day ฉันไม่จำเป็นจะต้องทำความสะอาดห้องทุกวันนะครับ Teachers หลายคนเนาะ teachers don't have to อะไรเอ่ย work on Sunday นั่นเองนะครับ บรรดาครูอาจจะไม่จำเป็นต้องทำวันอาทิตย์ หรืออาจจะเปลี่ยนคำเป็น on weekends ก็ได้ เพราะว่าคุณครูหยุดวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่คุณครูเอกชนอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นในส่วนของข้าราชการนะครับทำงานรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับเพิ่มเติมนะครับอีกประมาณ 10 ข้อเนาะนะครับ Today is a holiday คือวันนี้เป็นวันหยุด สิ่งที่เราจะต้องเติมนะครับ เมื่อกี้เรียนไปเรื่องของอะไรเอ่ย have to ใช่ไหม เป็นปฏิเสธ เป็น don't have to กับ doesn't have to ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเห็น I น่าจะตอบว่าอะไรดี ใช้ verb to do อะไรช่วยครับ เราใช้ do มาช่วยนั่นเอง I don't have to go to work ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ เรามาดูข้อที่ 2 เป็นแบบ question นะเป็น yes no question เราจะเอาอะไรมาใช้ดีลองดูสิ keyword คืออะไรคำว่า sister your sister มีแค่คนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นให้เป็นเอกพจน์นะครับคำถามจะต้องเป็นอะไร do หรือ does good job ตอบ does นั่นเองนะครับ does your sister แล้วก็ตามด้วยคำว่า have to เหมือนเดิมนะครับ Does your sister have to go to school today แปลว่าอะไรเอ่ย พี่สาวหรือน้องสาวของคุณนั้นจะต้องไปโรงเรียนไหมวันนี้นะครับ ถ้าไปก็ตอบว่า yes she does or no she doesn't ถ้า no นะครับ ต่อไป my mother มีกี่คน คนเดียวถูกไหมนะครับ ไม่เติม s ไม่อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ has to My mother's has to go to the post office now ต้องนะครับ อันนี้ต้องไปใช่ไหมนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 ครับ อันนี้คือแบบรวมเลยนะครับ ให้รวมเลยนะครับ พอจะทำได้ไหมเอ่ย ข้อที่4บอกว่า I have to study for the grammar test tomorrow นะครับอ่ะลองดูซิข้อที่ 5 ครับ Do they อะไรดี Do they have to นั่นเองนะครับ Do they have to get up early every morning ถ้าตอบ yes คืออะไรเอ่ย yes they verb to do ก็ต้องใช้ do แน่นอนนะครับ ถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does เนาะนะครับอ่ะ Patrick มีกี่คน Patrick มีแค่คนเดียวอ่ะ Patrick doesn't have to drive to store เขาไม่จำเป็นเนาะนะครับ ไม่ใช่แบบว่าต้องไม่นะครับ doesn't have to ไม่จำเป็นจะต้องขับรถไปที่ store นะครับ store ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ หรือร้านค้านะครับที่แบบมีสินค้านะครับ He can take a bus ก็คือไปรถบัสนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ 7 Ann นะครับ Ann she isn't feeling well รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้น Ann เป็นไงเอ่ย Ann has to see a doctor because she isn't feeling well นะครับ โอเค ข้อ8บอกว่า excuse me I have to answer my phone ฉันจะต้องรับโทรศัพท์นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ 9 เป็นคำถามพอจะตอบได้ไหมครับ มี you แล้วน่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนคำถามเป็น do นั่นเองนะครับ Do you have to leave soon นะคุณจะต้องไปในเร็วๆนี้ไหม ต่อไปข้อสุดท้าย the last one my friend take a driving test this afternoon my friend มีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ has to นั่นเองนะครับ has to take a driving test นะครับ ก็จะไปสอบการขับรถนั่นเองนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่สอนไปมีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมครับ มี must กับ mustn't ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ have to นะครับกับ has to นะครับถ้าปฏิเสธของ have to คืออะไร don't have to ถ้าปฏิเสธของ has to คือ doesn't have to นะครับอ่ะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับลองไปทบทวนกันดูวิธีการใช้เป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมฝึกฝนกันให้เยอะๆนะครับโอเคครับวันนี้พอแค่นี้ครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน